ยอดสมัครรวมนะครับที่รวม walk in กับออนไลน์มีแนวโน้มลดลงจากเดิมด้วยซ้ำ ไม่มีทางที่จะนำไปสู่การยกเลิกการเกณฑ์ทหารได้ครับ นี่คือการหลอกลวงตบตาประชาชนโดยเอายอดออนไลน์เท่านั้นมานำเสนอ
จริงๆแล้วเนี่ยท่านวิโรจน์ท่านก็จั่วหัวว่าเราหลอกลวงประชาชนบ้างตบตาประชาชนบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฟังวันนี้แล้วเนี่ยคนที่หลอกลวงประชาชนคนตบตาประชาชนนี่คือท่านวิโรจน์ตบตายังไงท่านไปโฆษณาไว้ว่าจะอภิปรายวันนี้แบบเหมือนคุณภาพจะคับแก้วเลยชวนให้คนติดตามฟังเต็มบ้านเต็มเมืองแต่เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นเรื่องเก่าๆมากเรื่องเดิมที่ผมท่านเคยพูดผมเคยตอบแล้วท่านไปเปิดดูนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรัฐบาลเก่าเรื่องตรวจเลือกทหารวันนี้ต้องเรียนว่าเราจำเป็นต้องทำให้งดหรือว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารโดยวิธีธรรมชาติเมื่อก่อนอาจจะคิดได้ว่าพรวพรวออกกฎหมายเลยแต่วันนี้ถ้าดูภัยคุกคามแล้วนี่บทเรียนจากหลายประเทศซึ่งผมเคยตอบแล้วในยุโรปในเอเชียหลายประเทศที่เคยยกเลิกเกณฑ์ทหารวันนี้กลับมารื้อฟื้นใหม่หมดวิธีการรณรงค์วันนี้ผมถึงทำทุกอย่างทำอะไรสองปีที่อยู่นี่ต้องให้เด็กได้เกิดการพัฒนาทักษะอาชีพความรู้ผมถึงมีโปรโมชั่นไปไงเป็นทหารเกณฑ์ต่อไปนี้เรียนต่อได้เลยฝึกอาชีพได้เลยเคลมให้เลยผมเซ็น เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงศึกษาเซ็น เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงอุดมเซ็น เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยเอกชนแล้วเซ็น เอ็ม โอ ยู กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเร็วๆนี้เซ็น เอ็ม โอ ยู กับบริษัทยักษ์ใหญ่เพื่อที่จะรับเด็กเข้าทำงานทหารเกณฑ์เหล่านี้คือกระบวนการที่จะเด็กวัยนี้แม้มาเป็นทหารก็ไม่ให้เขาสูญเปล่าเขาต้องเข้าสู่กระบวนการพัฒนาคุณภาพมนุษย์ท่านก็บอกว่าวันนี้เนี่ยจ้างก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จที่จะเป็นทหารสมัครใจโดยสมบูรณ์พอดูตัวเลขคนมาตรวจเลือกแล้วนี่คนมาสมัครแล้วนี่น้อยออนไลน์น้อยออนไลน์ปีนี้ได้เยอะกว่าทุกปีแต่ว่าพอมาคัดคุณสมบัติมันอาจจะได้น้อยลงแต่ถ้ามันไม่เข้าเป้าปีนี้มันดีขึ้นบ้างปีหน้าทำต่อปีมะรืนทำต่อสามปีเข้าเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมก็ถือว่าสำเร็จเราจะได้ทหารจากการสมัครใจเป็นคนมีคุณภาพออกไปแล้วเด็กได้ความรู้มีทักษะมีอาชีพรองรับตรงกับที่คุณวิโรจน์อยากได้